สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับผัดมีรถขุดขนาด 20 ตันนะฮะของยี่ห้อ CATERPILLAR มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น CATERPILLAR รุ่น 320E นั่นเองนะฮะลูกค้าตามชื่อต้นคลิปของเราเลยเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้เทียบมวยกับรถบ้านเราเนี่ยลูกค้าเขาจะเทียบเท่ากับตัว 320 G4 บ้านเรานั่นเองนะครับแต่ว่ารถบ้านเราก็จะเป็นรถที่ผลิตจากประเทศจีนแล้วก็นำมาขายในไทยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นรถที่ผลิตแล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นเดิมๆทั้งคันเลยนั่นเองนะครับนี่เป็น CAT 320E นะครับนี่มาพร้อมกับสเปคบุ้งกี่ใหญ่นะครับตามชื่อต้นคลิปเลยนะฮะลูกค้านี่บุ้งกี่ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นบุ้งกี่แบนด้วยท่านใดเอาไปขุดบ่อนะฮะหรือว่าปรับพื้นเรียบๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่แล้วก็ตรงหัวเก๋งก็มีตะแกรงกันพวกเศษวัสดุติดมาให้เรียบร้อยนะครับแต่ขอยกน้ำหนักที่บุ้งกี่แน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับนี่หล่อๆเลย boom arm นะฮะรอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับลูกค้าครับนี่ให้ดูอีกฝั่งด้วยนะครับ นี่รอยร้าวรอยดามไม่มีนะจ๊ะตัวนี้นะครับด้านข้างแน่นอนมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยนะครับ นะครับแล้วก็ไอ้ตรงด้านข้างเฟรมนี่ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะฮะอันนี้มันคือเหมือนกับว่าเอาไว้หิ้วนะฮะเวลาขึ้นเรือนะลูกค้าเวลาขนส่งไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้เนี่ยก็สามารถเอาตัวรถเครนเนี่ยนะฮะหิ้วตัวสลักตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ยกขึ้นเรือได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นจุดหิ้วรถนะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับผมนี่นะฮะ CAT 320E นะครับเดี๋ยวเปิดดูปั๊มไฮดรอลิกกันบ้างนะครับชึบนี่นะครับ แห้งๆสวยๆนะครับตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับผม ปั๊มแห้งนะครับ 320E นะครับตัวนี้นะครับ มาใหม่นะครับ CAT นะครับนี่นะฮะแล้วก็ safety จัดเต็มมีกล้องหลังติดมาให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าครับเดี๋ยวมาเปิดดูแผงหม้อน้ำกันบ้างนะครับนี่อยู่ด้านนี้นะครับแผงหม้อน้ำนะครับนี่ นะครับแผงหม้อน้ำกรองอากาศอยู่ฝั่งนี้หมดเลยแล้วก็ตามสายเครื่องจักรของ CAT เขาจะมีตัวสวิตช์เปิดปิดแบตเตอรี่ติดมาให้เรียบร้อยเลยเผื่อหน้างานหยุดงานนานๆหลายวันนะครับก็สามารถตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เพื่อเป็นการ save แบตของเราไปในตัวได้ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะตัวนี้นะครับ โอเคเข้าไปดูภายในกันบ้างนะครับแล้วก็ก่อนจะขึ้นไปลองขับ test นะครับตรงพื้นของเขาเนี่ยเขาจะมีตัวสลับ control นะครับติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะตัวสลับ control นะครับก็เผื่อหน้างานของลูกค้าท่านใดนะครับมีคนขับหลายคนนะครับเราสามารถมาสลับวาล์ว control ตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สายนะครับถอดสายเปลี่ยนสายเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงอีกต่อไปแล้วนะครับแค่หมุนวาล์วตัวนี้เนี่ยแป๊บเดียว5วิ10วิก็สามารถใช้งานรถต่อได้แล้วนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะผู้รถรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีมาให้ทุกคันเลยนะครับลูกค้าถือว่าดีมากๆนะครับขึ้นไปด้านบนกันนะครับนี่เบาะก็จะตีโลโก้ CAT แบบนี้เลยนะครับหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายนะครับเดี๋ยวมาลองขับ test ปั๊มกันเดี๋ยวผมจะลองเป็นแบบรอบต่ำสุดให้ดูนะครับนี่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวลองกดตัว test ให้ดูนะครับ นี่บุ้งกี่ใหญ่นะครับ นี่กดตัวลอยได้สบายๆนะครับ ตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าปั๊มนี่แรงดีพร้อมลุยพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้เป็นรอบต่ำสุดนะครับนี่ก็กดตัวลอยได้สบายๆนะครับปั๊มไม่โหลดไม่วูบนะครับ นะครับนี่ control ทั้งสองฝั่งก็ใช้งานได้ครบดีหมดนะครับเนี่ยกวักเข้ากวักออกนะครับได้ปกติหมดพร้อมลุยพร้อมใช้เลยนะครับตัวเดินนะครับ เดินหน้านะครับได้ปกติถอยหลังปกตินะครับนี่บิดตัวนะครับทีละข้างก็ไปดีปกติก็เรียกได้ว่าตัวเดินก็สู้แรงได้ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะ พร้อมลุยพร้อมใช้ปั๊มแรงตัวเดินแรงพร้อมใช้งับโอเคอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันต่อลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของสภาพเครื่องของเขากันนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลย นี่นะครับผมถัดมาด้านบนนะผมทำการเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขารอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยนะฮะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็น CATERPILLAR C 6.6 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูสภาพเครื่องใกล้ๆนะครับ ครับ สภาพเครื่องก็แห้งๆสวยๆดีปกตินะลูกค้าจุดรั่วซึมก็ไม่ได้มีนะครับตามพวกประเก็นเขาคงเขาควายเนี่ยไม่มีจุดรั่วซึมนะลูกค้าแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวปิดฝาก่อนนะฮะ นี่นะครับฝาลงฝาหลังสวยหลังคาสวยนะครับ ตัวนี้พร้อมลุยนะครับนี่แล้วก็ชุดแพร control มอเตอร์สวิงของเขานะครับก็ทำงานได้นิ่มนะฮะนี่นะฮะสวยๆเลยนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะฮะ พร้อมลุยพร้อมใช้นะครับโอเค อันนี้ก็เป็นการพาชมนะครับสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในและก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของตัว Caterpillar 320e คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับด้านบนขวามือตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าต่อเข้ามาอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ก็แห้งๆสวยๆนะแรงปั๊มตัวเดินเครื่องเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยค่าตัวไม่แพงด้วยล้านต้นเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ที่นี้ถ้าเกิดท่านใดที่ดูชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ